ครับ สวัสดีครับ ผมนะครับก็ติดโควิดนะครับ ตอนวันที่ 16 นะครับ ตรวจ ATK ขึ้น 2 ขีดนะครับ พอวันที่ 17 เมษายนก็มาเข้าคิวสแกน QR code นะครับ เพื่อที่จะมารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลสนามนะครับ เนื่องจากที่บ้านเราไม่พร้อมนะครับ ก็เลยต้องมารักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามครับ มาวันแรกก็ยังไม่ได้ยานะครับ มาได้ยาวันที่ 2 นะครับ สำหรับอาการนะครับก็มีไข้ต่ำๆนะครับ ไม่ถึง 37.5 นะครับ มีไอเจ็บคอครับ เสียงแหบ มีเสมหะนะครับ แต่ไม่มีน้ำมูกครับ ก็ระคายเคืองคอนะครับ หายใจก็สะดวกดีนะครับ ตรวจ ATK ขึ้น 2 ขีดนะครับ แล้วก็มาก่อนเข้าโรงพยาบาลสนามนะครับ ก็มาตรวจ RT PCR นะครับ เพื่อยืนยันผลนะครับ ในการเข้ารักษา แล้วก็เพื่อจะได้ขอใบรับรองแพทย์ด้วยนะครับ ต้องตรวจด้วยครับ สำหรับมานะครับ ก็ได้รับยาอยู่ 2 ชุดนะครับ ชุดแรกก็เป็นยาทั่วไปครับ ก็มียาพาราครับ ยาพารา ยาลดน้ำมูกนะครับ หรือยาแก้แพ้นะครับ แล้วก็ยาแก้ไอเม็ด ยาแก้ไอน้ำนะครับ อันนี้เป็นยาชุดสามัญนะครับ ก็ไม่ได้รับยาฟ้าทะลายโจรนะครับ ก็ได้รับยาต้านไวรัสนะครับ ยาฟาวิพิราเวียนะครับ ยานี้นะครับ ก็จะกินรอบแรกนะครับ กินตอน 2 ทุ่มนะครับ 9 เม็ดนะครับ แล้วก็ถัดไปอีกวันหนึ่งนะครับ ก็จะกินอีก 9 เม็ดนะครับ ของวันรุ่งขึ้นนะครับ เวลา 8 นาฬิกานะครับ ยานี้นะครับก็กินให้ตรงเวลานะครับ ว่าจะได้ผลดีนะครับ เพื่อให้ได้ผลดีนะครับ คุณหมอก็ทำตารางมาให้นะครับ นี่ครับ เราก็กินตามนี้นะครับ กินอยู่ประมาณ 5 วันนะครับ อาการก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีไอมีไข้แล้วนะครับ ยาแก้ไอก็จิบๆเรื่อยๆนะครับ ส่วนยาเม็ดที่ได้รับมานั้นก็กินจนครบหมดแล้วนะครับ ก็ไม่มีไอไม่มีน้ำมูกนะครับ อาการนี้น่าจะดีขึ้นแล้วครับ ก็กำหนดรักษาตัวนะครับ 10 วันนะครับ สำหรับการรักษาโรคโควิดของทุกวันนี้นะครับ 10 วันก็สามารถกลับบ้านได้นะครับ แล้วก็เช้าวันที่ 11 ก็สามารถไปทำงานได้นะครับ สำหรับคนที่ทำงานครับ สำหรับคนที่ติดโควิดนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ก็ให้แจ้งอสมนะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่ระบบการรักษานะครับ สำหรับการรักษาก็กินยาตามที่หมอสั่งนะครับ แล้วก็มีวัดอุณหภูมิเช้าเย็นนะครับ วัดอุณหภูมิ ความดัน วัดค่าออกซิเจนนะครับ เพื่อที่จะประเมินร่วมกับการรักษานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผม ครับ สำหรับนี้ก็จะได้เวลาไปวัด อุณหภูมิความดันค่าออกซิเจนตอนเย็นแล้วครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันต่อครับ สวัสดีครับ ครับ มาวัดอุณหภูมิกันครับ แล้วก็วัดอันนี้ด้วยเลย 99 ภูมิเสร็จแล้ว โอเคครับ เรียบร้อยสำหรับวันนี้ตอนเย็น